มาดีมีคุณธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ เมื่อไปดีมีธรรมค้ำเชิดชู ดีจะอยู่แบ่งภาคเมื่อจากไป นะก็ขอเจริญพรท่านนายกอบตแก่งกระจานญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลร้อยตำรวจตรีประทีปนาคน้อยคืนนี้เป็นคืนที่สอง ตามธรรมเนียมก่อนที่พระสงฆ์สี่รูปจะได้สวดอภิธรรม เพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้สั่งสมบุญด้วยการฟัง อภิธรรมเป็นธรรมะอันสูงสุด แล้วก็จะมีการปรารภธรรมหรือบรรยายธรรม สักครู่หนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ ธรรมะสวรนิสงส์ เรียกว่าอานิสงส์การฟังธรรม เพื่อจะได้ เป็นบุญเป็นกุศลอุทิศ ให้กับผู้วายชนคือร้อยตำรวจตรีประทีปนาคน้อย แล้วเราก็ได้มีบุญ มีปัญญาทางธรรมของเราด้วย ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ พึงอยู่ในอาการสงบ เพื่อที่จะ ฟังธรรม งดการพูดคุย การสวนเส การทักทายปรึกษาหารือ กันไว้สักครู่หนึ่งก่อน เมื่อเรา ทำให้บรรยากาศตรงนี้มีความสงบ ก็เป็นบุญแล้ว แล้วเราก็จะได้ฟังก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เกื้อกูลต่อการเกิดบุญเกิดกุศล ประการแรกก็คือว่าถ้าเราฟังด้วยความตั้งใจด้วยความสงบแม้ว่า เราจะยังไม่รู้ว่าพระพูดธรรมะข้อไหนอย่างไร แต่ด้วยความสงบตรงนั้นที่เราได้เปิดใจรับฟัง ก็จะเกิดบุญแก่เรา และประการที่สองถ้าหากว่าเราได้ ฟังแล้วเข้าใจ ทบทวนกับ หัวข้อธรรมะที่เราเคยเรียนเคยฟังมาก่อน เราก็จะเข้าใจในความเข้าใจตรงนั้นเรียกว่าเกิดกุศล เรียกว่าความฉลาดคือเหนือขึ้นมาจากบุญอีกนะก็เรียกว่าเป็นปัญญา แล้วถ้าหากว่าเราจำได้ เอาไปใช้ เราจำได้เรามีความสงบและอุทิศให้กับผู้วายชนคือร้อยตำรวจตรีประทีปนาคน้อย หรือเอาไปใช้กับชีวิตของเรา ก็จะกลายเป็นมงคล มีสามระดับอยู่ ก็คือบุญตั้งใจฟังด้วยความสงบ เรียกว่าเป็นบุญ ฟังแล้วเข้าใจเกิดกุศล ฟังแล้วเอาไปใช้กับชีวิตได้ เรียกว่าเกิดมงคล ทั้งสามประการนั้นคือประโยชน์ของการได้มาในงานบำเพ็ญกุศล ศาลาแห่งนี้เรียกว่าศาลาบำเพ็ญกุศล คือเมื่อเราเข้ามาแล้วฉลาด นะเข้ามาแล้วเราได้เกิดความรู้ความเข้าใจฉลาดนั่นเอง โดยการสร้างบรรยากาศให้สงบ ที่จะทำให้เกิดความฉลาด ฉะนั้นการที่บุคคลได้ จากไป เรียกว่า ได้ใจจากเราไปนะก็ไม่รู้ว่าเขาไปสู่แห่งหนตำบลไหน แต่ว่าตามหลักพุทธศาสนาแล้วก็เป็นไปตามกลไกของกรรม เรียกว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าดีก็ไปสู่ภพภูมิที่สะอาดสว่างสงบ นะแต่ถ้าไม่ดีก็ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสกปรก แล้วก็ มืดแล้วก็ไม่สงบนั่นเองเรียกว่าทุคติ ฉะนั้น ในหลักทางพุทธศาสนาที่เราต้องรู้ ก็คือเรื่องของกรรมอยู่ เพราะว่า พุทธศาสนาเราสอนเรื่องกรรมเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกับคำที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ทำตัว ก็คือการกระทำของเราทางกายทางวาจาทางใจ ฉะนั้นเรื่องของกรรม ในพรรษานี้อาตมาก็เทศในวันพระเรื่องของกรรมพูดทางแก่งกระจานเรดิโอเรื่องของกรรมมันมี ความลึกซึ้งอะไรมากมายอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือว่าญาติโยมที่เคย ไปบวชในธรรมบารมีไปบวชชีพราหมณ์หรือว่าไปรักษาศีลอุโบสถเนี่ย ก็จะสวดกันอย่างบ่อยๆบอกว่า กรรมโยนิเรามีกรรมเป็นกำเนิด กรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิตรณาเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกรยานังวาปาปะกังวา เราต้องไปผู้รับผลของกรรมนั้นแน่นอนนี่คือ หลักใหญ่ใจความทางพุทธศาสนา คือข้อแรกคือ เรามีกรรมเป็นกำเนิด คือยังไงคือเราเกิดจากกรรมอยู่ เกิดจากกรรม มาจากกรรม นะ ถ้าหากว่าเราไม่มีกรรมเราก็คงจะไม่เกิด ไปสู่พระนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายแต่เกิด แต่เพราะเมื่อเรามีกรรม เราก็มาเกิด กรรมดีก็พามาเกิดดีนะ เกิดในตระกูลดี เกิดในถิ่นฐานบ้านช่องตระกูลที่ดี ร่ำรวย เกิดมาองคาพยพร่างกายดี สมบูรณ์ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถ้าผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย แล้วก็มีทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆมากมายนี่คือ กำเนิดดี แต่ถ้าหากว่ากำเนิดไม่ดีล่ะ ก็ไปเกิดในภพนรกสันนรกบ้าง เปรตสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ที่ลำบากลำบนอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่า กรรมโยนิ มีกรรมเป็นกำเนิด ประการที่สองคือกรรมพันธุ เรามีกรรมเป็นพันธุกรรมอยู่ นะ พันธุกรรมก็คือว่าเราเป็นอย่างไรก็ตามแต่มันก็มีพันธุกรรมมาจากพ่อจากแม่ปู่ตายายยาย มาอยู่ที่ตัวเราเป็นพันธุกรรม เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเรื่องของกรรมเนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้แล้วก็ปฏิบัติให้ถูก เพราะว่าเราจะได้มีกรรมดีๆส่งผลให้กับเรา บางทีถ้าเรามองเรื่องกรรมไม่ต้องมองเรื่องไกลหรอก เพียงแค่ว่า เรากระทำอะไรมันก็เป็นผลของมันแหละ อย่างง่ายถ้าหากว่าเรากำหมัดขึ้นมาแล้วเขกโป๊กลงไปบนโต๊ะ แล้วก็เจ็บ เนี่ยก็คือ ทำ ที่นี่เดี๋ยวนี้ได้รับผลเดี๋ยวนี้เลย นะ นี่คือกรรม ฉะนั้นคำว่ากรรมเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรไกลหรอกก็คือแปลว่าการกระทำ ทำดีก็ดี ทำไม่ดีก็ไม่ดี แล้วบางทีเนี่ยมันก็มีผล จากก่อนๆ เช่นว่า ตอนนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกหิว เอ่อ รู้สึกว่าไม่หิว เพราะอะไร เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวมาตอนสี่โมงเย็น สามโมงเย็น อะไรอย่างเงี้ย เราก็มันยังมีผลของการกินข้าวจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราก็ไม่รู้สึกหิว นะ มันมีผลมาก็เป็นผลจากการกระทำของเราที่เรากินข้าวเข้าไป หรือบางทีตำรวจมา มาจับตรวจฉี่ขึ้นมา อ้าว เกิดฉี่ม่วงขึ้นมา เพราะอะไร เพราะว่า เสพยามาก่อน เสพยามาก่อน ตั้งแต่ตอนเช้าหรือเมื่อวานก็แล้วแต่มันก็มีผลอยู่ในร่างกายของเรา พอตรวจก็เจอฉี่ม่วง นี่เป็นผลจากการกระทำของเราที่มันมีผลกระทั่งปัจจุบัน เป็นผลที่เรามองเห็นได้ง่าย แต่ถ้าเรามองเห็นไม่ไม่ง่ายก็คือเป็นเรื่องจากเมื่อเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ชาติที่แล้ว มันก็ยังคงมีผลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ฉะนั้นเนี่ยคือมันมีผลอยู่ ทั้งปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ ทั้งเมื่อวาน ทั้งเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ชาติที่แล้ว มันก็ส่งผลมาตามลำดับมาอยู่ที่ ชีวิตของเรานี่แหละ ฉะนั้นถ้าเราเรารู้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเราทำผลดีๆ มันก็ดี นะใช่ว่าถ้าหากว่าเราไปช่วยงานคนโน้นคนนี้ไปช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นต่างๆมากมาย เวลาเราจะเลือกตั้งหาคนก็เลือกเรา เพราะว่าเขาเห็นเราไปทำงาน เนี่ยคือเป็นผลที่เราได้กระทำมา ทีนี้เรื่องของกรรมที่มันละเอียดกว่านั้นโยมที่อาตมาพูดอยู่ตอนนี้คือ กรรมที่ว่าโดยความหนักเบามีสาม สี่ระดับเนี่ย กรรมที่ว่าด้วยความหนักเบาที่ให้ผลนะถ้าหนักไปผลเร็ว ก็คือครุกรรม อาสันนกรรม อาจินกรรมกตัตตากรรมนะชื่อภาษาบาลีจำยากนิดหนึ่ง ประการแรกคือครุกรรมกรรมหนักให้ผลทันทีก็คือว่า เมื่อตายแล้วไปสู่นรกทันที คือกรรมหนักที่เกิดขึ้นจากการฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่าพระอรหันต์ นะทำให้พระสงฆ์ทะเลาะกันเหล่านี้เรียกว่าอานันตริยกรรม ให้ผลทันทีในภพที่สองไปสู่อเวจีนรก แต่ถ้าเป็นฝ่ายดีล่ะ นั่งสมาธิได้ฌาน ตายแล้วไปสู่พรหมโลกทันทีเรียกว่าครุกรรม ฝ่ายดีเรียกว่ามหคตกุศล มหคตกุศลเนี่ยคือเป็นบุญ นี่ถ้าหากว่าครุกรรมไม่มี กรรมที่สองจะให้ผลคืออาสันนกรรมอยู่ กรรมที่ทำก่อนตาย ขณะทำแล้วตาย เช่นว่าไปยิงกันน่ะขณะนั้นยิงกันแล้วตายเลยตอนนั้นเรียกว่าทำที่ทำก่อนตาย ให้ผลเป็นทุกขติทันที หรือบางคนเตรียมจะใส่บาตรตอนเช้าเกิดตายขึ้นมา ไปสุคติทันที เนี่ยเรียกว่าอาสันนกรรม กรรมที่ทำก่อนตายถ้าไม่มีครุกรรมหนักนะก็จะมีอาสันนกรรม แต่ถ้าอาสันนกรรมไม่มีประการที่สามโยมอาจินกรรม กรรมที่ทำเป็นนิสัย ก็จะให้ผลเป็นระดับที่สามซึ่งก็ อาสันนกรรมกรรมที่ทำก่อนตายกับอาจินกรรมเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับเราทุกคนนั่นแหละ บางคนทำดีเป็นนิสัยก็จะมีอาจินกรรมที่ดี บางคนทำบาปทำความชั่วเป็นนิสัย ก็จะมีอาจินกรรมที่ไม่ดี ทั้งสามอย่างนี้ก็เป็นกรรมที่หนักอยู่ นะ ทีนี้อาตมาจะพูดถึงกรรมที่สี่ที่ไม่ไม่หนักแต่ว่ามันก็มีผลด้วย กรรมข้อที่สี่นี่คือกตัตตากรรม กรรมที่สักแต่ว่าทำ นะส่วนสามกรรมที่แล้วเนี่ยโยมไปฟังได้ที่แก่งกระจานเรดิโอหรือว่าที่คลื่นวิทยุ แต่ว่ากตัตตากรรมเนี่ย กรรมที่มีเจตนาครึ่งเดียวหรือไม่เหมือนจะไม่มีเจตนา แต่มันมีผลอยู่ ก็อุปมาเหมือนคนบ้าที่ยิงปืนอ่ะยิงมั่ว แต่มันอาจจะพลาดไปถูกใครก็ได้ ตายได้เหมือนกัน เหมือนคนที่ทำกรรมด้วยไม่ค่อยเจตนาเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ให้ผลเหมือนกัน นะ อย่างเช่นกรณียังไง ที่อาตมาเคยเทศก็คือเรื่องของ มีคนที่แก ทำนาอยู่ อยู่ใกล้ๆกับ วัดที่มีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วคน เอาผ้าที่มีราคาแพงเนี่ยโยม ไปห่อหุ้มเจดีย์บูชาพระพุทธเจ้า ทีนี้ก็คือว่า มีคนเอาผ้าราคาแพงเนี่ยไปบูชาพระธาตุอยู่ แล้วผ้าเนี่ย เขาเขียนจารึกของคนทำบุญด้วยนะ เผอิญลมมันพัดปลิวไป ไปตกในนา นะคนที่กำลังไถนาอยู่เห็นผ้ามีราคาแพงปลิวมาตกที่นาของตัวเอง ก็คิดว่าโอ้ นี่ลาภลอยแล้วได้ผ้าอย่างดีราคาแพงมาเลย แล้วก็ดูที่ผ้า ก็เบียนก็ก็ก็มีรายชื่อของคนเขียน ว่าบูชาพระธาตุ แต่ด้วยความคิดว่าเมื่อมันปลิวมาตกที่นาของฉันน่ะมันก็เป็นของฉันสินะแกก็เลยเอาผ้านี้โยมไปตัดเป็นเสื้อผ้า ไว้ใส่ นั่นแหละโยมก็เรียกว่า กตัตตากรรมสักแต่ว่าทำไม่ได้เจตนาที่จะไปลักขโมยหรอก แต่ว่าผ้านี้มีราคาแพงที่ห่อหุ้มพระธาตุมันปลิวมาตกในนาของตัวเอง ก็ถือวิสาสะว่ามันเป็นของฉันสิเพราะว่ามาตกในที่ของฉันน่ะแกก็เลยเอาไปตัดเป็นเสื้อผ้าใส่ นั่นแหละเพียงแค่นั้นโยมเป็นวิบากกรรมทำให้แกตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นเปรตแล้วก็มีผ้าห่อหุ้มทั้งตัวผ้านั้นกลายเป็นไฟ กลายเป็นเหมือนแผ่นทองแดงที่ติดเนื้อแก เจ็บปวดทรมานมากดึงก็ออกไม่ได้หนึ่งก็ติดเนื้อหนังออกมา ทรมานทรกรรมอยู่ข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ดื่มเป็นเปรต แม้ว่ากตัตตากรรมสักแต่ว่าทำไปเกิดเป็นเปรต ทรมานมากที่ทำไงดีก็ คืนวันหนึ่งก็ไปปรากฏที่พระองค์หนึ่งที่ท่านปฏิบัตินั่งสมาธิอยู่ในป่า พระก็ถามว่า ท่านเป็นใครมาจากไหนเนี่ย คนนั้นก็บอกว่าฉันเป็นเปรต เนี่ยทรมานแล้วเกินเหตุพระคุณเจ้าประพฤติปฏิบัติดี จะช่วยอุทิศบุญกุศลให้ผมหน่อยได้ไหมทรมานแล้วเกินไม่ได้กินไม่ได้ดื่ม แล้วผ้าทองแดงเนี่ยมันติดเนื้อมันดึงออกมามันติดเนื้อมันดึงหนังดึงเนื้อมาหมดเลย จะทำยังไงล่ะพระแกก็มาคิดดู แล้วต่อมาแกก็เลยไปหาผ้าบางสกุลนะโยม มาตัดเย็บเป็นจีวร แล้วแกก็ไปถวายไปถวายพระ อุทิศให้เปรตตนเนี้ย ซึ่งเปรตตนนี้แกรออนุโมทนาอยู่ พอพระแกกรวดน้ำอุทิศให้ปั๊บ แกก็อนุโมทนาปุ๊บ แกก็เปลี่ยนสภาพจากเปรตเพราะว่าบุญกรรมที่แกทำมันไม่ใช่กรรมหนักแต่ว่ามัน หนักที่ทำให้แกเป็นเปรตได้เหมือนกันทำให้ทำให้แกเป็นนรกแต่ว่าเป็นเปรต เมื่อแกอนุโมทนาพระก็เปลี่ยนสภาพอยู่จากเปรตไปเป็นเทวดา ไอ้แผ่นผ้าที่ติดเนื้อหนังดึงอะไรกลายเป็นทองแดงหลุดหายไปเลยก็กลายมีผ้าหุ้ม ไปเกิดเป็นเทวดาคืนนั้นก็มาขอบคุณพระ นะเนี่ยคือกรรมที่สักแต่ว่าทำอยู่ ฉะนั้นบางทีเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานะสักแต่ว่าทำนะ บางทีเราทำไปไม่รู้ตัวโดยเฉพาะการพูด การโพสต์การอะไรเงี้ยบางทีเราเห็นภาพข่าวพระนู่นนี่นั่นต่างแล้วไปโพสต์ด่าแล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่าผิดจริงหรือเปล่า นะบางทีเราก็ตัดสินไปแล้วองค์นี้ผิด โดยการรับสื่อมาจาก โซเชียลว่าผิด แต่ว่าเราอยู่ไกลเหตุการณ์เราไม่รู้ผิดจริงหรือเปล่าแต่ว่าเราด่าไปแล้ว เราตัดสินว่าผิดไปแล้วตัดสินว่าพระองค์นี้เป็นปาราชิกไปแล้วองค์นี้ไม่ใช่พระไปแล้วองค์นี้อะไรเราก็ด่าไปมากมาย นี่คือกตตากรรมที่เราทำโดยไม่รู้ตัว เมื่อจะกลายเป็นกรรม นั่นเองฉะนั้นเรื่องของกรรมก็พูดไปเยอะแยะแต่ว่าอาตมานำเพียงเรื่องกรรมเบาๆมาอธิบายให้ฟังแต่มันก็หนัก ทำให้เกิดไปเกิดเป็นเปรตได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจและพยายามทำให้ถูกต้องให้ดีงามเพื่อจะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลไม่กลายเป็นบาปเป็นกรรมแก่เรา ญาติโยมที่ได้ฟังและเข้าใจจะได้อุทิศบุญกุศลให้กับร้อยตำรวจตรีประทีปนาคน้อยได้อนุโมทนากุศลอาตมาภาพขอยุติการปรารภธรรมเพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร